สวัสดีครับ <coughs> ท่านสมาชิกในประเทศและต่างประเทศนะครับ มาตามสัญญาครับเมื่อวานนี้ หวยสปปลาวอาจารย์ก็ลงทางนี้ไม่ทันขอโทษขออภัยครับเพราะติดธุระนะแต่รายกลุ่มก็ได้แต่ตัวลอยครับให้วิ่งสี่นะครับนะเมื่อวานก็มาไม่ทันโอ้จวนก็เลยไม่ลงให้ดีกว่าเพราะว่ามันจวน จวนเจนเดี๋ยวข้อมูล ไม่ค่อยดีนะครับ วันนี้ก็มาตามสัญญาหลักสิบให้ไปแล้วนะครับสี่ตัวมาเจอแจกหลักหน่วยอีกแล้วสูตรหลักหน่วยแม่นๆนะครับแม่นขั้นเทพเลยครับเดินมาหลายสิบงวดนะ ตั้งแต่หกศูนย์สามมานะครับยังไม่ผิดเลย แต่เป็นสี่ตัวมาหนึ่งตัวนะครับก็สี่ สี่ สิบหกชุดนะครับเดี๋ยวจะจะเขียนให้สิบหกชุดบางครั้งก็ตั้งสิบหกชุดไม่เป็นแล้วก็แจกสูตรให้ไปเลยนะครับนะสูตรนี้สูตรแม่นๆสูตรนี้สูตรเก่านะครับก็มันเดินดีมากนะครับนะก็เลยมาแบ่งปันท่านสมาชิกนะครับ ตั้งแต่ หกศูนย์สามมานะครับยังไม่ผิดนะอันนี้หลักหน่วยนะครับสี่ตัวมาหนึ่งตัวนะครับ เดี๋ยวไปเทียบชนกับสูตรที่ว่า บางท่านก็รู้เยอะแล้วนะในกลุ่มก็ให้ไปแล้วงวดงวดที่แล้วชนได้หนึ่งกับเจ็ดท่านสมาชิกเอาไปชนหนึ่งกับเจ็ดสูตรที่นี้แหละที่ให้ไปแล้วในกลุ่ม ก็เลยมาแบ่งปันนะครับพอมันเดินยาวแล้วใกล้ใกล้ <laughs> ใกล้จะหยุดแล้วนะครับเพราะเดินยาวมากนะครับเพราะพวกนี้มันเดินพอถึงเหมือนยอดมะพร้าวนะครับมันสุดยอดมันก็ไม่เป็นลูกแล้วนะครับนะอ่าก็เลยมาแบ่งปันว่าสูตรนี้มีจริงนะครับ ไอ้สูตรสดๆนี่ก็คือ เดินสิบกว่างวดอันนี้สูตรแม่นมากนะครับออกศูนย์สามมาสามออก อันนี้ออกสองหกมาหกอันนี้แปดหนึ่งก็มาหนึ่งงวดนี้ออกเก้าแปดก็มาแปดออกหนึ่งหกนะครับเข้ามาตลอดนะครับนะเข้ามาตลอดนะครับ ไม่เสียเวลาเลยครับนะเข้ามาตลอดนะครับสิบกว่างวดงวดที่แล้วเจ็ดแปดเก้าหนึ่งก็ท่านสมาชิกเอาไปชนหนึ่งสองห้าเจ็ดมันจะได้หนึ่งกับเจ็ดงวดที่แล้วแต่อาจารย์ไปจับหนึ่งไง ไปจับไม่ได้จับเจ็ดไปเอาเจ็ดยิงโยนดักลอยไปนู่นนะครับก็โทษทีนะครับพอหวยออกอย่างนี้ หวยพักหลังนี้ มันออกแปลกๆนะท่านจะมี ประชาชนทั่วไปก็ ระแวงกันนะนะบอกว่าไม่ล็อกเขาก็ระแวงกันหมดอะพอหวยออกอย่างนี้ไปจับแม่นขนาดเลยเลขเบิ้ลนี่ เห็นไหมเบิ้ลหน้าแล้วก็มาเบิ้ลท้ายแล้วก็มาเบิ้ลท้ายอีกคิดดูแล้วกันนะครับนะ อ่า ให้ให้ท่านสมาชิกเราเป็นกระบอกเสียงนะเขาก็ มีสิทธิ์เสรีภาพคิดได้นะครับคิดว่าทางดีและทางไม่ดีได้นะครับนะมันจะคิดว่า เขาคิด เขามีสิทธิ์คิดได้นะครับเพราะว่าผิดปกตินะครับนะให้ออกตามปกติมันผิดปกติ <laughs> นะครับงวดนี้แต่สูตรนี้ก็ยังเข้านะครับจะออกแบบไหนสูตรนี้ก็ยังเข้านะครับนะจะมาแบบไหนงวดนี้ยิ่งออก ไปออกใต้ด้วยเห็นเขาบอกนะได้ยินข่าวมาบอก ทางพังงาหรือไงนะครับนะข้อมูลที่ส่งมานะครับ สี่งวดนี้ได้สี่ห้าหกแปดนะครับนะสี่ห้าหกแปด ก่อนอื่นก็จะได้ให้สูตรก็คำเตือนเช่นเคยนะครับนะคำเตือนเช่นเคยนะครับ คำเตือนครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับช่องนี้จะขึ้นมาเป็นแนวทางแนวทางนะครับไว้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล เอ็น สาม เท่านั้นเท่านั้นเราไม่สนับสนุนการพนันที่ผิด กฎหมายใดๆทั้งสิ้นและขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามช่องบุญมี นาทีทองกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งปิ้งปิ้งติดตามไว้นะครับท่านจะได้ไม่ผิดหวังท่าน ได้ ข้อมูลดีๆนะครับนะแบ่งปันให้กันนะครับติดตามช่องนี้ไว้นะครับนะ อ้าวนี่ครับสูตรนี่ตระกูลสูตรนะครับอันนี้สูตรนี้ตั้งตั้งแต่ อันนี้เป็นหลักเลยในหนังสืออาจารย์ก็เอาถึงวันนี้เป็นหลักขึ้นมาเลยเลยพิมพ์อย่างนี้หมดแล้วนี่จะไปถ่ายเอกสารอีกแล้วครับ งวดนี้ เลขที่ออกอะไรก็ดีนะครับตามนี้นะงวดใหม่ก็ท่านก็เอาตัวนี้เป็นตัวอย่างว่ากี่ครั้งนี่ครับนี่หลักหมื่นหนึ่งครั้งหลักร้อยหนึ่งครั้งหลักหน่วยบนหนึ่งครั้งหลักสิบล่างสองครั้งหลักหน่วยล่างสองครั้ง อ่าสามตัวครั้งที่หนึ่งตัวหน้านะครับหนึ่งหลักร้อยหนึ่งครั้งหลักสิบสองครั้งหลักหน่วยสองครั้งเอ้ยหลักหน่วยหนึ่งครั้งทั่วทีแล้วก็สามตัวท้ายครั้งที่ ครั้งสุดท้ายนะครับครั้งที่สองเนี่ยอย่างละหนึ่งหลักสิบหนึ่งครั้งหลักหน่วยหนึ่งครั้งนะครับพอบวกกันปุ๊บพอได้ปุ๊บให้ท่านมาเทียบล็อกเลยนะครับ ล็อกศูนย์จะเป็นเจ็ดแปดเก้าหนึ่งล็อกหนึ่งจะเป็นเก้า แปดเก้าศูนย์สองล็อกสองก็เป็นเก้าศูนย์หนึ่งสามล็อกสามจะได้ศูนย์หนึ่งสองสี่นะครับ ล็อกสี่จะเป็นหนึ่งสองสามห้าล็อกห้าจะได้สองสามสี่หกล็อกหก จะเป็นสามสี่ห้าเจ็ดล็อกเจ็ดจะเป็นสี่ห้าแปดงวดนี้ล็อกล็อกล็อกเจ็ดนะครับนะตกล็อกเจ็ดนะงวดใหม่นี้นะครับได้สี่ห้าแปดนะ ได้สี่สี่ห้าหกแปดนะล็อกแปดก็ได้ห้าหกเจ็ดเก้าล็อกเก้าก็หกเจ็ดแปดศูนย์งวดที่แล้วมันเป็นล็อกศูนย์นี่งวดที่แล้วตกล็อกนี้นะครับ เจ็ดแปดเก้าหนึ่งก็มาเจ็ดนะครับนะแคปหน้าจอไว้เลยนะครับนะนี่แค่ข้อมูลดีๆนะครับนะอ้าวต่อไป หลักสิบได้แล้วหลักหน่วยได้แล้วหลักร้อยให้ติดตามหลักร้อยเอาทีละหลักนะท่านจะมิกนะเดี๋ยวคลิปหน้าจะแจกหลักร้อยสี่ตัวมาหนึ่งตัวสี่ตัวมาหนึ่งตัวนะครับนะคอยติดตามชม อย่างละสี่เลยนะครับอย่างละสี่นะครับนะ ถ้าน้อยเกินไปก็มีสิทธิ์ผิดเยอะเอาเอาแบบมาตรฐานดีกว่าอย่างสี่เนาะ มาตรฐานจริงๆต้องหกตัวเอาแค่สี่ก็พอนะหาก็สี่หลักร้อยสี่ตัวก็เดินยาวเท่ากันนี่แหละครับนะเอามาแบ่งปันท่านจะไปยิกนะครับคอยกดกระดิ่งติ้งปิ้งติดตามไว้แค่นี้ก่อนนะครับขอให้ โชคดีมีชัยสวัสดีครับ